ของนีออนนะ อันเนี้ยก็เลยแบบว่าแอบแซวนิดนึงว่าให้มาเป็นนางแบบไม่ใช่
อันนี้นางแบก
ใช่ <laughs> เรีย
<laughs> อันนี้เป็นนางแบกนะทุกคน
กมาเป็นนางแบกนะคะ คือใส่แดงมาเลยนะ
ใช่ คือเป็นนางแบกของพรรคเพื่อไทยนะครับทุกคนที่เกิดขึ้นใหม่เมื่อพ่อใหญ่โทนี่เป็นพ่อเลี้ยงสายเปย์
ไปตามมา ใช่
โอนเงิน20ล้านเพื่อจ้างมานั่งเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเนี่ย
อืม
ใส่ชุดแดงมาเลยเพื่อเป็นนางแบก
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องนางแบก FC พรรคเพื่อไทยช่วยนาโอมิด้วย
ช่วยกันโปรโมทช่วยกันช่วยเป็นเกราะกำบังให้นาโอมินิดนึง
ใช่
รู้สึกว่าตั้งแต่เมื่อวานนะคะตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้เพราะเมื่อวานเนี่ยมีกระแสข่าวว่ามาถึงประเทศไทยแล้ว แล้ววันนี้ 3 โมงเย็นก็คือเข้าพบนายก
ใช่
โอ้ยดิ้นกันทุกแพลตฟอร์มนะคะ ออกมาด่าออกมาแบบ ทำไมเอาคนนี้ไม่มีปัญญาคัดคนที่ดีกว่านี้ ถามคำเดียวเลยไอ้คนที่ด่าเขาเนี่ย มีปัญญาทำระดับเขาหรือยัง ไปได้ถึงเขาหรือยัง
ก็ คุณอานดูเขาใส่ชุดใส่แว่นเนี่ย
เออ
นี่องค์ลงเลยนะองค์นางแบกองค์ใหม่ลงแล้ว
ใช่เลย
ได้สิงสถิตอยู่ณประเทศไทยนะตอนนี้แล้ว
ใช่เลยค่ะ
ก็ฝากพี่ๆนางแบกทุกคนไป support แกด้วย
อืม
เพราะเห็นเดินเที่ยวอยู่หลายพื้นที่เหมือนกันนะในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับรัฐบาลไทยท
แกน่าจะเอาอยู่ อืม
ี่ผลักดันก็ถือว่า ควักเงินตัวเองด้วย20ล้าน แต่ก็ไม่เสียดายนะเพราะครั้งก่อนก็300ล้านเรื่องโอท็อป
เออถามหน่อยว่า